ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงวิธีการทางวิทยาศาสตร์และการศึกษาทางเศรษฐศาสตร์ นักศึกษาคงทราบดีว่าเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาทางสังคมศาสตร์ แต่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าในกระบวนการสร้างทฤษฎีนั้น เราอาศัยวิธีอธิบายปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจ เหมือนที่นักวิทยาศาสตร์ สร้างทฤษฎีเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์กับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์นั้นมีความคล้ายคลึงกัน โดยนักศึกษาจะเห็นได้ว่า จุดเริ่มต้นของนักวิจัยทั้งสองแขนงมีลักษณะคล้ายกันคือ การตั้งคำถามต่อปรากฏการณ์ที่ต้องการศึกษา ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ก็จะมองว่าเหตุใดปริมาณซื้อจึงเพิ่มขึ้น เหตุใดปริมาณซื้อจึงลดลง เหตุใดจึงเกิดเงินเฟ้อขึ้นในบางพื้นที่บางประเทศในบางช่วงเวลา หรือเหตุใดจึงเกิดการว่างงานมากขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำ และเมื่อนักเศรษฐศาสตร์พบปรากฏการณ์ทางสังคม เช่นนั้น ก็นำมาสู่การคิดและการพัฒนาทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ การสร้างทฤษฎีหรือสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจำเป็นจะต้องใช้ข้อสมมุติมากมาย เพื่อที่จะทำให้ปรากฏการณ์ต่างๆในสังคมนั้นง่ายต่อการวิเคราะห์ จากนั้นก็นำไปสู่การเก็บข้อมูลแล้วก็ทดสอบความถูกต้องของทฤษฎี กระบวนการสร้างแบบจำลองหรือสร้างทฤษฎีนั้นมีวิธีการใช้หลักเหตุผลอยู่สองวิธีคือ อันแรกวิธีการแบบนิรนัยก็คือการใช้หลักเหตุผลจากความรู้ทั่วไป เพื่อนำไปสรุปถึงกรณีเฉพาะ โดยทั่วไปแล้ววิธีการ deductive method จะเป็นการสร้างข้อสมมุติจากความจริงที่เราทราบกันอยู่ทั่วไป จากนั้นเราก็นำมาอธิบายสิ่งที่เป็นส่วนย่อย อย่างเช่นมีคำกล่าวบอกว่าแมลงมีหกขา นี่คือความรู้ทั่วไป ถ้าเราเจอสัตว์อีกชนิดหนึ่งแล้วมันมีหกขา เราก็จะจัดว่าสัตว์ชนิดนั้นเป็นแมลงเป็นต้น แต่ในทางเศรษฐศาสตร์เราอาจจะบอกว่าการที่เราใช้หลักเหตุผลทั่วไปก็คือคนเรามีเหตุมีผลในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการผลิตหรือการบริโภค ดังนั้นเมื่อคนมีเหตุมีผลหากเขาเป็นผู้บริโภค เขาย่อมแสวงหาความพอใจสูงสุด ความพอใจสูงสุดเกิดขึ้นจากอะไร ถ้าพูดถึงกฎของอุปสงค์ เมื่อราคาถูกคนก็จะบริโภคมากขึ้น นี่เป็นลักษณะของคำอธิบายในเชิงเหตุผลแบบนิรนัย แต่ถ้าเป็นแบบวิธีการแบบอุปนัยก็จะเป็นตรงข้าม อุปนัยนี้จะเป็นการศึกษาจากกรณีที่เกิดขึ้นเฉพาะ เช่น แนวโน้ม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ จนนักเศรษฐศาสตร์เห็นว่าปรากฏการณ์หนึ่งๆเกิดขึ้นในหลายๆที่ จากนั้นก็พยายามหาคำอธิบาย ว่า อะไรคือเหตุผล ของ เหตุการณ์นั้นๆและนำไปสู่คำอธิบาย ในทางทฤษฎีแล้วก็นำไปพิสูจน์ต่อไปเพราะฉะนั้น เมื่อเราพูดถึงทฤษฎีหรือแบบจำลองหรือองค์ประกอบเนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่าทุกๆทฤษฎีที่เราจะเรียนเนี่ยจะต้องมีสามเรื่องเสมอทุกทฤษฎีที่เราจะเรียนจากนี้นะครับหนึ่งเราจะต้องนิยามก่อนว่ามีตัวแปรอะไรในระบบบ้าง อันที่สองต้องมีกลุ่มของข้อสมมุติของพฤติกรรมของตัวแปร และอันที่สามก็คือคำทำนาย ถ้าเราพูดถึงตลาดไอศกรีมความต้องการซื้อไอศกรีมของบุคคลบุคคลหนึ่งเช่นนายมานะเราก็ต้องบอกว่าตัว Q คือปริมาณซื้อของนายมานะไม่ใช่ของคนอื่น หรือตัว Q คือปริมาณซื้อของคนในระบบเศรษฐกิจก็ต้องเป็นคนในระบบเศรษฐกิจที่เราพิจารณาเท่านั้นและราคาก็ต้องเป็นราคาของในระบบเศรษฐกิจด้วยเป็นต้นเพื่อให้เรารู้ว่าเรากำลังจะวิเคราะห์เรื่องอะไร ส่วนกลุ่มของข้อสมมุติเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวแปรนั้นก็จะมีข้อสมมุติเพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย อย่างเช่นเราบอกว่าผู้บริโภคมุ่งแสวงหาความพอใจ ผู้ผลิตแสวงหากำไร ก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มข้อสมมตินี้เราจะต้อง ระบุไว้ และหลังจากนั้นก็นำไปสู่ว่าข้อสมมตินำไปสู่พฤติกรรมอะไรต่อไปก็จะเป็นเรื่องขั้นตอนของการทำนายเช่นบอกว่าเราเราเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรปริมาณและราคา จะมีความสัมพันธ์เชิงผกผันถ้าเราดูที่ปริมาณซื้อแต่ถ้าเรามองที่ปริมาณขายความสัมพันธ์ของสองตัวนี้ควรจะเป็นทิศทางเดียวกันหรือเป็นบวกเป็นต้น จากนั้นเราก็นำไปสู่ขั้นตอนที่ที่สี่ถัดมาก็คือการเก็บข้อมูลเพื่อทดสอบ หากเก็บข้อมูลเพื่อทดสอบแล้วทฤษฎีนั้นสามารถยืนยันได้ว่า สมมติฐานที่ตั้งไว้ถูกต้องทฤษฎีนั้นก็จะถูกยอมรับ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถสรุปได้ทฤษฎีนั้นก็จะกลายไปเป็นทฤษฎีที่ใช้ไม่ได้ต้องนำกลับไป ตรวจสอบ ตั้งแต่ต้นใหม่ก็คือคำจำกัดความจนถึงกระบวนการทางตรรกะไม่ว่าจะเป็นนิรนัยหรืออุปนัยจากนั้นนำไปสู่คำทำนายแล้วก็เก็บข้อมูลทดสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ทฤษฎีนี้ก็จะถูกทิ้งไป สำหรับวิชานี้ EC สองหนึ่งศูนย์ เนี่ยโดยทั่วไปแล้วทฤษฎีที่เราเรียนเป็นทฤษฎีที่ถูกทดสอบมาค่อนข้าง เข้มข้นเพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะเชื่อได้ว่าทฤษฎีเหล่านี้อธิบายได้จริง ข้อสมมุติมีความสำคัญกับวิชาเศรษฐศาสตร์มากเพราะแบบจำลองแต่ละแบบจำลองนี้เน้นอธิบายพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นถ้าหากเราจะวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของผู้บริโภค ในการซื้อไอศกรีม เราจะสมมุติว่าหากตัวแปรราคาเปลี่ยนแปลงแล้วจะทำให้ปริมาณซื้อเปลี่ยนแปลงทิศทางตรงกันข้ามโดยที่ เราจะสมมุติว่าปัจจัยตัวอื่นๆที่กำหนดความต้องการซื้อไม่เปลี่ยน นักศึกษาคงพอจะนึกออกแม้ว่าเรายังไม่เรียน ว่าตัวแปรที่กำหนดปริมาณซื้อไอศกรีมหรือปริมาณซื้อสินค้าใดๆก็ตามไม่ใช่แค่เพียงราคาเท่านั้น แต่ยังรวมถึง รายได้ของผู้บริโภค ราคาสินค้าอื่น และ ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆอีกด้วย ข้อสมมติตัวนี้ที่บอกว่าสิ่งอื่นคงที่หมายความว่านอกเหนือจากตัวแปรที่เราสนใจแล้วสิ่งอื่นๆจะไม่เปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ทำเพื่อให้เราสามารถ วิเคราะห์ผลของ ตัวแปร สองตัวนั้นได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างของการใช้ข้อสมมุติในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเพื่อที่จะจะจำลองโลกให้ง่ายนักศึกษาลองมองแผนที่ สองภาพนี้ ภาพซ้ายคือแผนที่การเดินทาง เป็นแผนที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ตั้งแต่สถานีบางซื่อไปจนถึงหัวลำโพงก็เหมือนกับภาพขวา แต่เราจะเห็นว่าสำหรับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เนี่ย เป็นการทำให้โลกง่ายขึ้นดังนั้น หากเราต้องการจะเดินทางจากบางซื่อไปหัวลำโพงเราคงไม่จำเป็นจะต้องไปรู้เส้นทางอะไรมากมายบนท้องถนนแต่ถ้าหากเราขึ้นรถไฟสายนี้ ก็สามารถเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ได้โดยที่ไม่ต้อง สนใจว่ารายละเอียดภายนอกเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่ไม่เข้าใจภาพความซับซ้อนทางด้านซ้ายมือเลยเนี่ยแต่ถ้าเขาเห็นแผนที่ทางด้านขวามือว่าเดินทางจากไหนไปไหนได้แล้วเนี่ยชีวิตเขาก็จะง่ายขึ้นมาก แบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์เหมือนกับภาพขวาที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเรา ได้สะดวกขึ้นนั่นเอง เรามาลองดูกันว่าการจำลองโลก หรือระบบเศรษฐกิจให้มันง่ายเนี่ยเราทำได้อย่างไร เราจะใช้แบบจำลองทางเศรษฐศาสตร์สอง แบบจำลองคือ แบบจำลองกระแสหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจหรือที่เรียกว่า circular flow diagram และแบบจำลองที่สองก็คือ แบบจำลองที่ว่าด้วยเส้นเป็นไปได้ในการผลิต สองแบบจำลองนี้นักศึกษาจะได้เห็น ความง่ายในการมองโลก แบบนักเศรษฐศาสตร์ แบบจำลองกระแสหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เราจำลองระบบเศรษฐกิจให้เป็นอย่างง่ายคือประกอบด้วยตลาดสองประเภทคือตลาดสินค้า และบริการ ก็คือเป็นตลาดสินค้าขั้นสุดท้ายที่เอาไว้บริโภคกับอีกอันหนึ่งคือตลาดสิตลาดที่เรียกว่าตลาดปัจจัยซึ่งประกอบด้วยที่ดินแรงงานทุนอันนี้เป็นปัจจัยที่ใช้ในการผลิต คนในระบบเศรษฐกิจก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่ผลิต อีกกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่บริโภคกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตเราเรียกว่าภาคธุรกิจหรือภาษาเศรษฐศาสตร์เราใช้คำว่า firms หรือหน่วยผลิต สำหรับผู้บริโภคเราก็แทนด้วยว่าครัวเรือนในหนังสือภาษาอังกฤษเราเราก็จะเจอคำว่า household แต่ละคนก็มีหน้าที่ ครัวเรือนซื้อสินค้าและบริการจากตลาดสินค้า ในขณะที่เขาเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเขาก็เป็นผู้ขายปัจจัย ให้กับหน่วยผลิตที่ต้องการใช้ปัจจัยเพื่อผลิตสินค้า ดังนั้นกระแสหมุนเวียนเราก็จะเห็นว่าเส้นที่เป็นตามเข็มนาฬิกาสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่า real flow หรือกระแสหมุนเวียนของปัจจัยการผลิตหรือสินค้าคือเป็นของจริง เป็นปัจจัยการผลิตจริง เป็นสินค้าจริงที่หมุนเวียนเปลี่ยนมือ ในขณะที่ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็มีเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นการที่ ผู้ผลิตขายสินค้าในตลาดสินค้า เขาย่อมได้รายรับจาก การขาย แล้วก็นำรายรับเนี่ยไปจ่ายให้กับเจ้าของปัจจัย ก็คือครัวเรือนที่ไปขายแรงงาน ครัวเรือนที่ให้เช่าที่ดินเป็นต้น ครัวเรือนไม่ได้รับรายได้จากการขายปัจจัยมาแล้ว เขาก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อสินค้าและบริการ เพราะฉะนั้น กระแสหมุนเวียนก็เลยมีอยู่สองวงนะครับ วงที่ตามเข็มก็คือ real flow วงที่ทวนเข็มในรูปนี้ก็คือ money flow ก็คือกระแสหมุนเวียนของเงินที่เปลี่ยนมือนั่นเอง ทีนี้ภาพนี้ก็บอกว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ย ผลผลิตที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็คือมูลค่าผลิตภัณฑ์ของประเทศหรือ จี ดี พี ถ้าหากว่าระบบเศรษฐกิจมีแค่สองภาคการผลิต เห็นไหมครับว่า นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยจำลองภาพให้มันง่ายสุดๆไปเลยว่า จากเศรษฐกิจที่ซับซ้อน ยุบลงมาเหลือแค่ภาพภาพเดียวเหมือนแผนที่รถไฟฟ้าที่เราเห็นเมื่อสักครู่ แต่ภาพนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นแค่แบบจำลองเริ่มต้นในตอนที่เราศึกษาเศรษฐศาสตร์มหภาคเราจะมีภาคการผลิตอื่นเข้ามาอีกเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องนั้นเพิ่มภายหลัง ก็คือภาครัฐบาล ภาคสถาบันการเงินแล้วก็ภาคการต่างประเทศ ภาพก็จะซับซ้อนขึ้นแต่ว่าก็ยังสามารถทำให้เราเข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ภาคเศรษฐกิจต่างๆในระบบเศรษฐกิจได้ด้วยแบบจำลองง่ายๆเหมือนเดิม เอาละครับเราไปที่แบบจำลองที่สองกันแบบจำลองที่สองก็คือแบบจำลองว่าด้วยเส้นเป็นไปได้ในการผลิต ในรูปนี้เส้นเป็นไปได้ในการผลิตเนี่ยเราก็จะสมมุติว่าระบบเศรษฐกิจที่มีคนอยู่จำนวนหนึ่งมีที่ดินจำนวนหนึ่งและก็มีเครื่องจักรจำนวนหนึ่งหากเราใช้ทรัพยากรทั้งหมดไปผลิตสินค้าซึ่งเราสมมติว่ามีแค่สองประเภทคือ อาหารก็คือปัจจัยสี่ที่เราใช้บริโภคแล้วก็ด้านความมั่นคงก็คือ ด้าน อาวุธ ถ้าเราใช้ทรัพยากรทั้งหมดเพื่อผลิตอาวุธก็คือที่จุด A เราจะผลิต อาวุธได้ สิบห้าจุดสองห้า พันหน่วยแต่จะผลิตอาหารไม่ได้เลย ในขณะที่ถ้าเราอยู่ที่จุด G เราจะผลิตอาหารได้ ห้าจุดห้า พันหน่วยแต่ก็จะผลิต อาวุธไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นสองจุดนี้เป็น หมายหมายความว่าเป็น ปริมาณของสินค้าแต่ละประเภทที่สูงที่สุดที่ระบบเศรษฐกิจพึงจะผลิตได้ภายใต้ทรัพยากรและเทคโนโลยีที่มี แต่เราจะเห็นนะครับนอกจากสองจุดนี้ยังมีอีกหลายจุด เช่น A B C D E F G เราจะเห็นว่ามี H กับ K ด้วย เส้นเป็นไปได้ในการผลิตเนี่ย ก็คือเส้นสีเหลืองที่เชื่อมต่อ A จนถึง G ตัวนี้บอกอะไรเรา มันบอกเราว่าหากประเทศใช้ทรัพยากรที่มีทั้งหมดอย่างเต็มศักยภาพแล้ว เราจะผลิตได้ไม่เกินขอบเขตเส้นนี้ เพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจจะต้องเลือกระหว่าง A B C D E F G ว่าอยากจะผลิตที่ใด การจัดสรรทรัพยากรเพื่อผลิตสินค้าขึ้นอยู่กับว่าระบบเศรษฐกิจเป็นแบบใช้ระบบตลาด ก็คือให้กลไกราคาทำงาน หรือ ระบบแบบวางแผนส่วนกลาง หรือระบบผสมก็มีอยู่สามรูปแบบ เราคงพอจะนึกออกถ้าเราเปรียบเทียบสองประเทศเกาหลีเหนือกับ ญี่ปุ่น เราจะพบว่าเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะค่อนไปทางจุด A ก็คือน่าจะอยู่แถวๆ B ผลิตอาวุธเยอะ แต่อาหารน้อย เพราะว่าประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยประชาชนค่อนข้างยากจน เราคงเห็นตามข่าว ในขณะที่ประเทศญี่ปุ่นน่าจะค่อนไปทางตัว F E หรือ F มากกว่า เพราะว่าอะไรครับ เขาไม่สามารถสะสมอาวุธได้นะครับ ไม่มีกองกำลัง ไม่มีทหาร ก็มีแค่กองกำลังรักษา เรียกว่าอะไรฮะ กองกำลัง ปกปกป้องตัวเองเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนด้านอาวุธของญี่ปุ่นเนี่ยจะน้อยกว่าเกาหลีเหนือโดยเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเขาก็น่าอยู่ในค่อนไปทางตัว G มากกว่า เอาละอีกอันหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ก็คือจุด K จุด K เนี่ยเป็นจุดที่ดูแล้วระบบเศรษฐกิจอยากจะอยู่ที่นั่น แต่เป็นไปได้ไหม คำตอบคือเป็นไปไม่ได้ เพราะเรามีทรัพยากรไม่พอ หรือไม่ก็มีเทคโนโลยีไม่พอ มีสองคำตอบ เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่อยู่เลยเส้นโค้ง เส้นเป็นไปได้ในการผลิตไปทางด้านบนเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ไปถึงไม่ได้ด้วยสถานะ สองอย่างที่กล่าวข้างต้น คือทรัพยากรจำกัดและเทคโนโลยียังไม่ดีพอนะครับ สำหรับจุด H ที่มีการผลิต อาหารสองและอาวุธห้าเนี่ยอยู่ภายใต้เส้นเป็นไปได้ในการผลิต จุดนี้เป็นเส้นที่ผลิตได้ เป็นไปได้ แต่มันจะบอกเราว่า ถ้าหากระบบเศรษฐกิจ หนึ่ง หนึ่ง อยู่ภายใต้เส้นนะครับ อยู่ห่างขนาดนี้หมายความว่ามันมีทรัพยากรที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ การที่ทรัพยากรถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ดีกับระบบเศรษฐกิจแน่นอน เพราะ ถ้ามันเป็นเครื่องจักรก็คือเครื่องจักรใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ควรทำงานได้แปดชั่วโมง กลับทำงานได้แค่สี่ชั่วโมง ก็ผลิต หมดไม่ต้องผลิตแล้ว แปลว่าเวลาที่ควรจะผลิตได้เนี่ยยังไม่ได้ใช้ อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แล้วถ้าเป็นคนล่ะเป็นยังไง การอยู่ที่จุด H เนี่ยหมายความว่า แรงงานในระบบเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีคนไม่ได้ทำงานเยอะเลยทีเดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นจุด H ก็หมายถึงว่ามันอยู่ต่ำกว่าระดับศักยภาพเยอะ มันอาจจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าระบบเศรษฐกิจนี้กำลังถดถอย หรืออยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็ได้ เห็นไหมครับว่าแบบจำลองอย่างง่ายเรายังสามารถอธิบายปรากฏการณ์หลายๆอย่างได้ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมของภาครัฐเนี่ยก็พยายามจะขับเคลื่อนให้ไปสู่ใกล้เส้นที่เป็นไปได้ของระบบเศรษฐกิจมากที่สุดนั่นเอง แต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือจากรูปนี้ สิ่งที่สำคัญของรูปนี้นะครับ เส้นเป็นไปได้ในการผลิตเนี่ย มันบอกเราว่าปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์สามารถอธิบายได้ด้วยเส้นนี้ก็คือทรัพยากรจำกัดเราจะผลิตได้ไม่เกินเส้นโค้ง นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเศรษฐกิจจะต้องเลือกว่าอยู่ที่จุดใดดี และถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจก็จะต้องเกิดต้นทุนค่าเสียโอกาส ทีนี้เราจะวัดยังไงจากภาพนี้ เราจะจะต้องดูอัตราการเปลี่ยนแปลงระหว่างจุด A B C D E F สังเกตในภาพนี้ให้ดี ในภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่าหากระบบเศรษฐกิจเลื่อนจาก A ไป B เนี่ย หมายความว่าระบบเศรษฐกิจจากไม่มีอาหารเลยที่จุด A อยากผลิตอาหารเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย ระบบเศรษฐกิจนี้จะต้องสละการผลิตอาวุธลง ศูนย์จุดสองห้า หน่วย ซึ่งสัดส่วนตัวนี้เราเรียกมันว่าอัตราส่วนเพิ่มของการเปลี่ยนแปลงผลผลิตหรือ marginal rate of transformation เอ็ม อาร์ ที นี้นะครับ เป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงอัตราที่ระบบเศรษฐกิจจะต้องสละสินค้าหนึ่งเพื่อผลิตสินค้าอีกชนิดหนึ่งเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นจาก A ไป B ในที่นี้เราจะเห็นว่าสินค้าในแกนนอนคือ delta X เนี่ยคืออาหาร มันง่ายไง เราให้มันเป็นว่า change ทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ระบบเศรษฐกิจจะต้องชดเชยก็คือการลดลงของสินค้า Y ในคอลัมน์สุดท้ายนักศึกษาจะเห็นว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของผลผลิตจากจุด A ไปยังจุด G เนี่ยระบบเศรษฐกิจจะต้องเสียสละอาวุธในอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ สังเกตไหม จาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น หนึ่ง เป็น หนึ่งจุดห้า เป็น สองจุดห้า เป็น ห้า แล้วก็เป็น สิบ ในตอนสุดท้าย เครื่องหมายลบแสดงให้เห็นถึงการ trade off ว่าจะต้องเสียสิ่งหนึ่งเพื่อได้อีกสิ่งหนึ่ง บางคนอาจจะคิดละ ทำไมมันต้องเพิ่มขึ้นด้วย ทำไมถึงไม่เป็นเส้นตรง ทำไมค่าเสียโอกาสจึงไม่คงที่ เป็นคำถามที่ดี แต่เราต้องมองแบบนี้นะครับ แบบจำลองว่าที่ว่าด้วยเส้นเป็นไปได้ในการผลิตเนี่ย เรากำลังพูดถึงการใช้ทรัพยากรเพื่อผลิตสินค้าสองชนิด ซึ่งสองชนิดนั้นในกระบวนการผลิตความต้องการทรัพยากรไม่เหมือนกันเลย ในฝั่งอาหารเนี่ยต้องการที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ ในฝั่งอาวุธที่ดินอะไรก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่ที่จุด A เนี่ยหมายความว่าเราใช้ที่ดินที่มีทั้งหมดแรงงานที่มีทั้งหมดเนี่ยซึ่งแต่ละคนอาจจะถนัดต่างกันเอาไปผลิตอาวุธหมดเลย แต่พอระบบเศรษฐกิจต้องการจะผลิตอาหารเพิ่มขึ้น เราแค่ลดพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ทำอาวุธเนี่ยไปเป็นพื้นที่เพาะปลูกแค่นิดเดียวเราก็สามารถได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับเพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำอาหารเลย ก็คือจาก A ไป B แต่พอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับเมื่อเราผลิตอาหารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแปลว่าอะไรพื้นที่เพาะปลูกที่เคยมี ที่อุดมสมบูรณ์ก็ถูกใช้ไปหมดละ ในตอนหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เพาะปลูกยากต้นทุนสูง ด้วยเหตุนี้ค่าเสียโอกาสของปริมาณอาวุธที่ต้องสละไปเนี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก A ไปจุด G นักศึกษาคงพอเห็นแล้วนะครับว่า ปัญหาพื้นฐาน ทางเศรษฐศาสตร์สามารถอธิบาย ได้ด้วย production possibility curve ได้อย่างไร ลำดับต่อไปเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเจริญเติบโต การขยายขอบเขตของ พี พี ซี หมายถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เรายังไม่ได้วิเคราะห์เรื่องนี้เรา กว่าเราจะวิเคราะห์ก็คือครึ่งหลังของวิชานี้แล้วนะครับแต่นักศึกษาจะเห็นว่าถ้าเรามองสินค้าอาวุธและอาหารเนี่ยเป็นสินค้าใดๆก็ได้เป็นสินค้า Y และ X สินค้าแต่ละตัวมีราคาของมัน เพราะฉะนั้นยิ่งเราผลิตได้มากเท่าไหร่มูลค่าของสินค้าที่ถูกซื้อขายย่อมสูงขึ้น ตัวนี้แหละครับเป็นตัวสะท้อนถึงมูลค่าของผลผลิตในประเทศก็คือ จี ดี พี นั่นเอง การขยายขอบเขต จากเส้นสีเหลืองไปเส้นสีเขียวหมายความว่าระบบเศรษฐกิจมีการเจริญเติบโตขึ้น คำถามคือ มันเจริญเติบโตได้อย่างไร นี่ก็คือหน้าที่ของรัฐบาลและเอกชนและทุกคนที่ต้องช่วยกัน การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอาจเกิดจากการเพิ่มขึ้นของปัจจัยการผลิต ในเชิงปริมาณก็ได้เช่นคนเพิ่มขึ้น เจอทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มขึ้น หรือคุณภาพคนดีขึ้นก็ได้ คือพอคนเราเก่งขึ้น เวลาเท่าเดิม ปัจจัยการผลิตเท่าเดิมเราอาจจะผลิตมากขึ้นนะเพราะเราเก่งขึ้นเพราะฉะนั้นเส้นสีเขียวเนี่ยเกิดได้จาก หลายวิธีและรัฐบาลก็ต้องส่งเสริมปัจจัยเหล่านี้ แต่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกไปทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าหากว่าปัจจัยการผลิตที่มีเนี่ยมันเกิดการเบ้ไปดังยังสินค้าชนิดหนึ่งอย่างเช่นภาพซ้ายเนี่ยก็คือ เทคนิคการผลิตหรือปัจจัยการผลิตมีคุณภาพมากขึ้นในแง่ของการผลิตสินค้าแกน Y ก็คืออาวุธ แต่ที่ภาพขวาก็คือ เรามีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นหรือมีการสะสมทุนมากขึ้นในภาคการผลิตอาหาร เส้นก็จะโค้งออกไปทางสินค้าอาหารโดยที่อาวุธไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าการปรับปรุงประสิทธิภาพ การผลิตนั้นเกิดขึ้นในสาขาการผลิตใดก็เท่านั้นเองนะครับ หวังว่าคงพอจะเห็นแล้วว่า แบบจำลองอย่างง่ายสามารถเอามาอธิบายปรากฏการณ์ทางเศรษฐศาสตร์ได้อย่างไร นักศึกษาคงจะเห็นแล้วนะครับว่าการใช้ข้อสมมุติ ทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยทำให้ระบบเศรษฐกิจที่ซับซ้อน กลายมาเป็น ภาพแค่สองแกนเท่านั้นเองหรือภาพภาพเดียวก็อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ง่าย และนี่แหละครับก็คือ หลักคิดของวิชาเศรษฐศาสตร์ แต่ก่อนที่จะข้ามไปนะครับมันมีประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของ ข้อความหรือประเด็นทางเศรษฐศาสตร์เราจะเห็นว่า เวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อรัฐบาลดำเนินนโยบายอะไรก็ช่างออกมาเนี่ย นักเศรษฐศาสตร์มักจะมีความเห็นแตกต่างกันเสมอเลย อย่างกรณีนี้มีคนกล่าวถึงการออกกฎหมายเพื่อเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำให้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันจะทำให้เกิดการว่างงานมากขึ้นก็เป็นความกังวลของมานะ มันอาจจะมีคน บางกลุ่มบอกว่าค่าจ้างต่ำไปขอให้เพิ่มเป็นห้าร้อยบาทสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่ามานะก็อาจจะใช้บอกว่าถ้าหากว่าค่าจ้างเพิ่มขึ้น บริษัทอาจจะลดการจ้างงานนะเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง ซึ่งถ้าในแง่ที่เรามองเรื่องนี้นะครับมานะกำลังบอกเราว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ A ขึ้นจะเกิด B ตามมา คำกล่าวของมานะเนี่ยเป็นคำกล่าวเชิง positive เพราะเป็นการอธิบายของสิ่งที่ เกิดขึ้นในอดีตเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตภาพนี้จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และอาจจะเขาได้ความคิดนี้มาจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็เป็นไปได้ แต่ประเด็นสำคัญของข้อความเชิงสัจจะก็คือกำลังอธิบายความเป็นไปของโลกโดยที่ไม่ได้ใส่ดุลพินิจเข้าไปว่า มันควรจะเป็นอะไร นั่นคือความเห็นของปิติที่บอกว่ารัฐบาลควรเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันแบบนี้เราเรียกว่าเป็นข้อความเชิงบรรทัดฐานหรือ normative statement ข้อความเชิงบรรทัดฐานเนี่ยมีพื้นฐานมาจากความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้น statement ใดๆก็ตามที่มีคำว่าควรอยู่ มักจะเป็นการใช้ดุลพินิจทั้งสิ้น การตัดสินใจว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ขึ้นอยู่กับความเชื่อทางวัฒนธรรมปรัชญาและความเชื่อทางศาสนา อย่างตัวอย่างนะครับนักศึกษาคงเคยเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์มากมายเนาะในช่วงปีที่ผ่านมา อย่างกรณีคนละครึ่งเนี่ย ก่อนที่จะมีเฟสปัจจุบันเนี่ยมีบางกลุ่มได้บางกลุ่มไม่ได้ก็จะมีคนบอกว่า ควรจะให้ทุกคน แบบนี้เป็น normative เพราะอะไรครับ เขาบอกว่าบางคนได้บางคนไม่ได้ไม่รู้รัฐบาลใช้อะไรก็ควรจะแจกทุกคนแต่รัฐบาลก็ไม่ได้แจกทุกคนเนาะในเฟสแรกก็ให้คนในกลุ่มที่ลงทะเบียนได้เท่านั้นก็ไม่รู้ว่าใครลงได้ หรือเรื่องอื่นที่บอกว่าเราควรจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก่อน อันนี้ทุกคนฟังแล้วอาจจะเห็นด้วยทั้งนั้นที่เป็นดุลพินิจ แต่เป็นดุลพินิจที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน วัคซีนโควิดควรจะให้คนแก่ คนสูงอายุคนมีโรค ร้ายแรงก่อน ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราพูดถึงสิ่งที่เป็น normative เนี่ย บางคนส่วนใหญ่อาจจะเห็นด้วย แต่บางคนก็ไม่เห็นด้วยก็ได้ แล้วมันเถียงกันยังไงก็ไม่จบ แต่วิชาเศรษฐศาสตร์ของเรา EC210 ส่วนใหญ่จะเป็น ทฤษฎีแต่ละอันเนี่ยนะครับ จะเป็นคำกล่าวเชิง positive หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์ความเป็นไปของโลก เหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์นั้น หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ A ขึ้นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นตามมา นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทฤษฎีหลายทฤษฎี ที่เป็นแบบ positive statement แล้วเราจะมาดูกันต่อว่า หลังจากนี้ แบบจำลองที่เราจะเรียน อธิบายโลกความเป็นจริง ได้อย่างไรบ้าง ติดตามตอนต่อไปครับ